สวัสดีด้วยทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง FLOPPA Friend 4809 วันนี้เราขออภัยนิดนึงนะเพราะว่าเราวันนี้เราพูดผิดคำนั้นอะจำได้ไหม
รีบกลับบ้าน
เนี่ย ที่เราพูดผิด คือคำนี้
การทำที่อื่นมาก แต่ว่าไม่มีว่างเวลา
เนี่ย
ผมต้องลาแล้ว
ดูให้จบด้วย
ลาไปก่อนด้วยนะทุกคน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดรับ subscribe แล้วก็อย่ากดกระดิ่งแล้ว
เนี่ยคำนี้พูดผิด แล้วเราเข้ามาเล่นด่านนี้ ครั้งนี้ผมจะไม่พูด ไว้ และจะพูด เรื่องจริงทั้งหมดด้วย แล้วก็จะวาดตัวเอง ให้ดี นี่คือตัวผมอย่าลืมด้วยนะ หูแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ เหมือนนางมันร้ายเลยแต่ว่าเราไม่ใช่นางมันร้าย เนี่ยหูเราจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีเส้นงอนหยักๆบน หัว นี่ด้วย ต่อไปก็คือผมเรา ยังไม่ได้วาดผม โอ้โคตรใหญ่เกินไป เดี๋ยว อยู่ไหน นี่ไงเจอแล้ว เนี่ยวาดเกือบเสร็จเลย สีออกน้ำตาลเข้มเพราะว่าจะดูไม่ออกสีทำให้สีมันไม่ตรง ตรงนี้ดูเหมือนเราเลย แล้ว เราทำหน้าตาแปลกด้วย ที่ตัวเราก็จะเสร็จแล้ว ว่าเหมือนกางเกงชุบว่ายน้ำเลย ลืมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพราะว่าเราใส่ชุด ซอแมนอยู่ วาดเสร็จแล้ว นี่ตัวเรา ไปทักทายคนนี้สวัสดีเราชื่อเอา เราตกใจเพราะว่านี่เขาว่าอะไร Stop เลย เราเกลียดเจ้านั่นมากเกลียดนัก นิ้วกลาง โอเคตัวที่เราจะวาดถัดไปก็คือเจ้าแอมบูช ทุกคนรู้จักแอมบูชได้ยัง น่าจะรู้จักแล้ว เพราะว่าแอมบูชจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ ใหญ่หน่อยแสงมันต้องใหญ่ นี่ ไม่ใหญ่เกินไป นี่วาดเอ็มบูทเสร็จแล้ว โอ้ลืมสีเลย เอาสีทับลงไปเลยเพราะ มันไม่เสียเวลา ป่าแล้วก็ต้อง เอ็มบูทเสร็จแล้วเนี่ยจะเอ็มบูทจะหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลบออกก่อน ตัวที่เราจะวาดก็คือ เจ้าตัวจาก Rainbow Friends เราจะวาดเจ้าตัวนี้ที่พี่ชอบมาก ชอบชอบชอบ รู้จักสีฟ้าฟ้าใน Rainbow Friends ไหม Blue นี่เราวาดได้ดี แต่ว่าเราเกลียดซากุระ เราไม่วาดซากุระดีกว่า เพราะว่าเราเกลียดเนี่ย เพราะว่าซากุระไม่ให้ เราสร้าง อะไรทั้งสิ้น What the fuck อะไรเนี่ย นั่นมันก็เรียกว่ากล้ามโต กล้ามโตเจ้าบลู เนี่ย ดูเหมือนกล้ามโตเจ้าบลูมาก ดูเหมือนกล้ามโตมากกว่า เยอะ ดูเหมือนกล้ามไหม กล้าม ค่อยดีหน่อย ลบออกเลย ลบออก ตัวที่เราจะวาดต่อไปเราจะ รู้จักหลายคนมากเลย ก็คือเราชอบ โซปะ แฟรง เราจะไม่ว่าน่าเกลียด เพราะว่าเราเป็นคนรักเขามาก เอ้ยไม่ได้หน้าตาแบบนั้น เราจะวาดเจ้าแฝงไม่เป็นอ่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่ศิลปิน นี่คือแฝงของที่เราชอบ ยังไม่เสร็จ นี่ เลยแต่ว่า ออกได้แย่มาก แต่ว่าผมรักเจ้าแฝงอยู่ แต่ว่าผิดพลาดไปอย่างหนึ่งก็คือ ผ้าพันคอเหมือนทอดดอก โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อน ว่าไงเจ้า พิงค์ วันนี้เราขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วย นี่เราไม่ลืมแล้ว บ๊ายบาย